โอ้แสดงว่ามื้ออื่นนี่ยังได้เฮ็ดเวียกมื้อฮื้อนี่แม่นบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่กินดองบ่
ดองผัก
ไปมันบ่เป็น
เออเอานี่เติมพลังนี่ให้ใจเย็นก่อน
มา
อืม
เออจะถูกอะ
อืม
ไม่เตะจนตายคืน
ไม่เตะ โห
มันตัวนั้นมาตีนี่
ตีเส้นตัวหน้าเลย
ตีเนี่ยเออตีกันนะปุกดิโอ้ยลิเอ้ยเตะนี่นางเอ้ยมือเด้
อืมอืม
มือเฮาหงมาชะมอยอยู่
อืมไปใส่หมดแล้ว
ไปบุญ
ไป
ชามชามเธอไปบุญ
ไปบุญสิได้
เว้ยไปมือหนึ่งหมดล้านหนึ่ง
ฮะ ไปซื้อไปสั่งคนหมดล้านหนึ่ง
ไปมือช่องหมดช่องล้าน ชื่อยังครับบ่ได้
ฮะเฮาบ่ได้ <laughs> บ่ได้แล้วไปซื้อหยังแล้วมันจังกราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมบรรยากาศยามคอยค่ำลงแลงตอนสี่โมงแลงหรือว่า สิบหกนาฬิกาท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวตุ๊กได้เดินทางมาที่เมืองบัวลพาแขวงคำม่วนจุดประสงค์ของการเดินทางท่านผู้ชมเนาะก็คือจะพาท่านผู้ชมไปหานางเอกซองตลอดกาลก็คือน้องอลิสขวัญใจหนุ่มไทยเอ่อก็บ่มีหยังหลายเนาะก็อยากมาถ่ายทอดวิถีชีวิตเพราะว่าบ่ได้เดินทางมาหาน้องสาวเพิ่นกระดนแต่ว่าในเส้นทางการเดินทางนั่นก็คือท่านผู้ชมได้เห็นนำกันเนาะสภาพนี่ละขี้ฝุ่นเต็มกระโตเลยเพราะว่าเส้นทางอ่าแต่เมืองนองมาหาอ่าเมืองบัวลพาอยู่ที่อ่าเมืองบัวลพานี่ก็บ่แม่นธรรมดาท่านผู้ชมเนาะระยะทางของการเดินทางก็ประมาณร้อยปลายกว่ากิโลเมตรประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหาหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรในเส้นทางการเดินทางแม่นบ่าวตุ๊กออกแต่เฮือนตั้งแต่พุ่นละแต่ช่วงเช้าเนาะบรรยากาศยามเช้าเดินทางมาฮอดพี่ก็สี่โมงแลงหรือว่า สิบหกนาฬิกาได้เดินทางมาฮอดอ่าเฮือนของหมู่บ่าวตุ๊กก็จะมาจุดอันนี้เป็นจุดพักของบ่าวตุ๊กบ่าวตุ๊กก็จะมาพักอยู่นี่เนาะอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวตุ๊กจักหน่อยสิได้เดินทางพุ่นแหละไปเบิ่งอ่าน้องสาวเพิ่นโดยที่ว่าโทรหากันก็บ่ได้ได้เนื่องจากว่าอ่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วสัญญาณอ่าเขาเจ้าแม่นมอดไฟเนาะแปลงไฟหยังต่างๆนั่นแหละก็เลยเฮ็ดให้สัญญาณการติดต่อนี่อ่าโทรหาน้องสาวเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวจังใดก็จะไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเลยว่ายามบรรยากาศยามนี้เนาะอ่าน้องสาวเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ เออพักผ่อนแล้วบ่พักผ่อนแล้วบ่
เออ
ยังเนี่ยยัง คนเนี่ย
มันก้นนี่บ่
เออ
คนเนี่ย
ป้าทุบสปกระเดียดโดด
อ๋อ
เด็ดกระเดียดกระโดดเนาะ
โอ้
อ่านั่งพักผ่อนบ่น่ะ
โอ้
อ๋อเมื่อยเนาะมาแต่เช้าบ่
เออแต่เช้าพุ่นเนาะ
โอ้คือว่าตุ้ยขึ้นเนาะ
แล่ตัวอีเล่
อ่ะกระตุ้ยเลย
ตื่นแล้วก็เชื่อชื่อ
บลึมเลย <laughs> นุ่งเสื้อบ่เป็นนุ่งเสื้อบ่
อืม
อ่าก้นในจักมือเลยนี่ พุ่นก็แม่นบ่
สี่มือมื้อเนี้ย
แม่
พุ่นก็แม่นบ่
แม่น
เออแม่นหมดเลยเนาะ
สี่มือนี่แหละ
เล็กอะไรฮ้อนอันนี้
สี่นี่แล้วก็ไป
เอาอันนี้
ใช้ค่ารถนะดาวน์รถนั่นนะ
รถนั่นได
มีรถแกมันนะ
อ๋ออ๋อบ่มีรถ
รถไทยนะ
มังนะ
แกมัน
เออ
ตายเลยกระดอง
อ่ะกราบทักทายสบายดีตอนนี้บรรทุกเดินทางมาฮอดให้ของน้องสาวเพิ่นแล้วเนาะน้องอลิสอ่านี่แหละอันนี้คือสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดินทางมาปีนี้เป็นอะไรมันปีนี้กับปีกายตัวใดงามนี่
โอ้ปีกายนี่งามปีนี้บ่งาม
โอ้ ปีนี้บ่งามเนาะ
บ่เป็นอันนั้นหัวเลย
ปีนี้ขี้ร้ายบ่
ทีล่านะ
โอ้นี่พี่น้องอ่ะสบายดี
อืมสบาย
อ่าอันนี้แม่นอ้ายอ้ายของน้องอลิสเพิ่นเนาะมาแต่เช้าของบ่นี่
เออแต่เช้า
อืมเมื่อวานนี่ก็มาบ่
วันนี้ข้าวกินดองวันนี้บ่ได้มา
กินดองไผกินดองอลิสบ่
ละดองเขาอยู่บ้านเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวว่าดองน้องสาวบ่แม่นเนาะดองเขาอยู่บ้านบ่
เออเอาแต่บ้านพุ่นกงหมาก
โอ้ ไทยกงหมากพุ่นมาเอา
เออ
กงหมากก็ต้องวิระเลยเนาะ
เออหูด่างพุ่นน่ะจำไปละ
เอ อมาเอาอยู่บ้านนั้น
อืมเอาอยู่บ้านนั้น
อืมแต่งเมื่อบ่
แม่นละเต็ง
โอ้แต่งเมื่อเนาะแสดงว่าค่าดองเมื่อวานนี่ เออก็เลยพักแม่นบ่บ่ได้มาจักคนเลยเมื่อวานนี่
พัก
เออ มื้ออื่นเด้
มือกับคน
มื้ออื่นก้นบ่อ้าวบ่ได้พักอีกบ่มื้อนี้
ดอง ผักแล้วตอนแรกพุ่นน่ะผักตอนแรกพุ่นดอง
โอ้มื้ออื่นก็มีดองอีก
ดองให้มือ
ดองดองคนอยู่บ้านนั่นแหละ
เออ
ดองผู้หญิงดองผู้ชาย
ผู้ชายเอาแต่ปงปอพุ่น
โอ้ไปแต่งอยู่พุ่นเอามาบ้าน
เออ
โอ้แสดงว่างานมื้อแลงงานมื้อแลงตอนแลงมื้ออื่น
ตอนแรกมืออื่นพุ่นแล้ว
แล้วก็มื้อฮื้ออีกบ่
แม่น
โอ้สองมื้อ
ช่องมือพุ่น
โอ้แสดงว่ามื้ออื่นนี่ยังได้เฮ็ดเวียกมื้อฮื้อนี่แม่นบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
อืม
กินดองบ่
กินดองผักก่อน
โอ้คักเนาะม่วนเนาะยามนี้เนาะดองตลอดเลยพี่น้องเอ้ย
แขนเขาก่อน ปะหมู่บ่ได้
<coughs> ปะบ่ได้เนาะที่เพิ่นที่โต
แม่น
เอ่อมาจากคนนี่มากลมันนี่
ห้าคน
ห้าบ่
เมื่อแล้วคนหนึ่ง
ผู้ใดเมื่อ
บักกระดิ่ง
กระดิ่ง
แดดแดด <laughs> มันเมื่อ
เอ่ อยังแต่อลิสบ่อลิสยังอยู่บ่
เออเล็กนะฮะน่ะคนเดียวเล็ก
โอ้ผู้พี่น้องนี่แหละเถียงเพิ่น
มาลงก่อน
ไปไปไปลงมา นี่เอาได้เป๊ปซี่มาปั่นกินเอาหากระตุกมาเลยเด้อกระตุก กินเป๊ปซี่นี่ ฮะ มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดสวนแล้วได้ เพราะว่าติดต่อกับน้องสาวเพิ่นว่าอ่าเมื่อวานนี้เพิ่น อ่ามีดองเลยพักมื้อนี้ อ่าเพิ่นเลยมางัดมันคือเก่า หรือว่ามาเอ่อ เฮ็ดเวียกคือเก่านั่นแหละ เนาะตามวิถีชีวิตของน้องสาวเพิ่น โอ้ย เดินทางบ่ได้ธรรมดาครับท่านผู้ชมเพื่อที่ อ่า <coughs> มาฮอดนี่ บ่ได้ธรรมดาเลย โอ้กองมันใหญ่เนาะได้เงินหลายแล้วนี่เนาะ <laughs>
ได้เงินลายอ่ะ
เงินหลายได้นี่เนาะผู้ มากคือน้อยแท้นี่
เนาะไปมันบ่เป็น
เออ มากน้อยหักดกเนาะ <coughs>
ดกดกเอ้ยไหล
ดกได้พี่น้องเอ้ย
นี่ตัวเบาดกนะ
เออดกแล้วนี่ งัดง่ายอยู่บ่
นี่เขาก็จะจุบจักเพลอเนี่ย
อืม นี่เพลอ
ฮะ
นี่เพลอ
ก็นี่นั่นนะรถตายอะ
โอ
รถ้โตไปเอามือชื่นนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอารถไถได้
ดาวเอาอะ
โอ้ดาวเท่าไหร่นะ
ยังสิบหก
ยังสิบหกล้าน โอ้โอ้ยเอาค่าดองอลิสกับพ่อแหละ
ได้อ่ะค่าดองอลิกะ
<laughs> ค่าดองอลิสก็เรือแล้วยังสิบหกล้านซื่อๆ โอ้ทั้งหมดแล้วเท่าไหร่ค่ารถนั้น
สามสิบหก
โอ้สามสิบหกล้าน
อืม
อืม สามสิบหกทอกก้อนสามล้าน
เบิ้งอะไรเนี่ย เห็น
อันนี้ดุดได้นี่เนาะ
ก็ดดอ่ะ
เออดุดดุดคือว่ายังอันนั้นอยู่วะ
มันบ่เป็นหนึ่งมันหลายปีเลยเห็นมันจืดดินนี้
มันจางเนาะจักปีแล้วถ้าจะปลูกนี่
ปุ๊เจอ นี่เจอชามปีอ่ะ
โอ
เจอข้าวชองปีห้าปีแล้ว
้ ห้าปี
อืม
พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้าปีแล้วเฮ็ดมันนี่มีแต่ต้อง
ถ้าไปปีนี้โอ้ยเอ็ดมันนี่ดะไม่ได้เงินละไม่ได้เงินใช้ดะ
สวนบ้ากว้างๆเลยพี่น้องไอ้ผู้
อืม
สวนกว้าง
มากวงมันนี่เป็นละเบิ้งอะไรเนี่ย
โลเท่าไรเดี๋ยวนี้
หกร้อย
โลหกร้อยกีบ
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อ๋อโลละบาทพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ประมาณบาทบาทอัน ห้าสตางค์สิบสตางค์นี่แหละประมาณนี้แหละ
ตัวมีขมัง ขมังนี่ได้ปีนี้ได้
อยู่ใส่กับห้องโอกเนาะ
เออ
เอานี่เติมพลังนี่ให้ใจเย็นก่อน
มา
อืม
เออจะถูกอ่ะ
อืมตัวนี้แหละเสพนั่น
จะได้ลิก
เออ
เพิ่มแห้งจะได้
มาเลยอลิสมากินได้ไหม
ชาวลิกกะ
เป็นอะไร
ยังเกือบเอิกชีบ่เห็นว่าไม่เตะจนตายคืน
ไม่เตะ โห
เอา
เออเฮ็ดได้จะว่าไม่เตะ
ไม่มันบักกะ
เออเออ
บักไห้
อืม
ช่องล่ำมันบักกะชำนี้ไม่ได้ใหญ่มั้
อืมอืมเออเออ
ล้มมาชุมนั้นตัวนั้นมาตีนี่
ตีเส้นตัวหน้าเลย
ตีเนี่ยเออตีเนี่ย
อื
กุบล้มเลยอ่ะกันปุกลิกโอ้ยลิกเอ้ย
ม
ลิกเอ้ยบุงเข็นอยู่ระดับลิกเอ้
เออเออเออ
ย ลูกหมาอองเมนี่นางเอ้ยมือได้
อืมอืม
มือเฮาหงมอกชะมอยอยู่
อืม
โอ้ยกันทางอยู่ให้ทางอยู่ห้องตัวนั้นก็ไม้ตีเอวตัวนั้นก็
อืม
จอดเอามอจอด
เฮ็ดให้นี่แหละเฮ็ดน้ำให้นี่แหละ
นั่นก็ อืม อยู่หุ่นชนะมา
โอ้โห
หุ่นไม่ได้อะย่อกระโพนี่ไม่ได้อะ
อันตรายแท้ อืมอืม
ตัวนั้นก็
อันนี้ก็ฟื้นเฮ็ดได้จังฟื้นอันนี้
อ้ามันตีมันบัดชื่อๆ
บัดบ่
อืม
เฮ้ย
ปัด
อย่างนี้เนาะ
ชวางเลยลุกอะลุกอะก็เฮลุกอะ
เออ
ลุกพัดล้มอี
เออเออ
มันยังวิ่นอยู่เห็น
แม่นนั่นแหละ
โอ้ยกันว่าตายฮะเนี่ย
อืม
ทกอีลีได้เอ็ดนำให้ปีนี้ได้
ป้าตัวเนาะไม่ดีด ถือว่าตายคืนแม่นบ่
เอา
รอดตายแล้วเนาะ ไม่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย
อย่าได้หัวอย่าได้
โอ้ยอัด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  <laughs> มันมาไกลเนี่ยมันสะเล่าสะเล่าเนี่ยเออใครได้บ่นี่ใคร เออเออ
ไปเลยล่ะ
น่าตีตั้งกนองคลอง
เออใคร อีหยังไปอีสัง
ไปเอาจอก
เออเอาเบิ่งมาตั้งให้ อืมเอาได้ ได้ละลืมบอกว่า ใครมันซีซ่าทำมิด ฮ่าโอ้พี่น้องเอ้ย มาหอดจอดถึงแล้วพุ่นนางเอกเฮากำลังตัดลำมัน <coughs> ตัดสูงเติมเนาะตัดลำมันเนาะ
จะได้
ตัดเอาบ่ฮือตัดทิ่มมันนั่น ตัดเอาบ่
เอาเอา
เออ
ตัวมันตายจะทิ้ม
ไปเฮ็ดแนวมันน่ะ
ได้ได้บัดมาแล้วบัดมาแล้วบ่ได้ไปหาหมกหาหมอหยังบ่
หาหมกหามาไปเลย
เอ้าตำไม้ดีดแล้วก็ไปเป้าแล้ววะบ่ได้เป้าบ่
อย่าเฮาหงมอกับมันมีเฮาอย่าตายก็ตายนะมันว่าเป่ากะน้องมันไปเอาคนไปเป่ากับมันมีเฮอเป่า
อืม
มีเฮอเห็นเลยนา
อืม
ให้อยู่ ฮือเฮวอ้อเลยไม่เอ่ย
เฮ้โอ้แม่เอ้ย ไม่เห็นเลย
มาได้อ้อแต่ชิเลย
อืมอืม บ่ได้หน้าบ่ได้เป้วติ
บ่
ธรรมดาซื่อๆมาโทษแต่
ธรรมดา
มาโทษแต่บัตรตอนนั้น
แนวนั้นนะ
อืมอืม
บูบอยู่แนวนั้นนะ
อืม อืม สมพอแล้วเนาะ
เอ็ดนำให้ปีนี้โอ้ย
ทุกเนาะ
ทุกตัวนั้นก็ทุก นั่นเขาได้บักเคยได้จังแล้วได้
พิลึกเนาะ
เมียถอดตัวอย่างเอ็ดอยู่หมดเลยเดินหนึ่ง
จ้าง จ้างจักสตีนเขาบ่ จ้างมือนี่แหละเลื่อยมือ
ลูกเคยเฮาอ่ะไปบักกับน้องชาย และบ่าวเขานี่ไปบักเคอ
อืม
ช่องชามชี่ห้ามือพุ่น
<coughs> จังแล้วเนาะ
อืมนั่นกับมือเจ็ดคนมือเก้าคนเขาไปบักชอย เมียเห็นท่อเฮาอะโอ้ยยังทันแล้วอยู่เดี๋ยวนี้
อืม แล้วโดนแล้วบ่ บักนะ
เออโดนเติบแล้วได้แล้วหาหกมือเห็น
อืม ประมาณห้าหกมื้อเนาะแล้วเนาะ อลิสก็บ่บอกอายเลยเนาะถึงไม้ดีดก็ได้อายซ้ำ บ่
ฮะ
อายบ่ไม้ดีดนะ ฮะ หนาวดัง <laughs> ถึงไม่ดีละอายเนาะ
แล้วมันมันเบา
อายเลย
ฮะ
มันเบาว่าว่า ว่าตุกว่าว่า ว่าเหยาะเด้อ มีจักว่ามาเลย
<laughs> ภาษียอกหยังก็บอกว่ามามามา <laughs> โทรหาก็บ่ได้เมื่อยแต่โทรเป็นพี่ช่างบ่โทรศัพท์นะ
โอ้โทรศัพท์ก็เข้าเฟซมันคือบล็อกเลยนะ
คือบล็อก
เออ
แนวใดคือบล็อกนี่
ไปฮับขอโทษแล้วมันว่างเองเลย
แนวนั้น
เออ
เออเมื่อจึงแปลงให้จะมันเป็นแนวใด
เบิ่งรถนั่นกับมื้อนั้นน่ะมื้อนี้เป็นนะคุยอะแต่ก่อนตายได้แล้วรถมันน่ะนะ
อืม
เจ้ามันเบาเจ้าบักเชยเอ็นนี่เลยกะจังมาฮอดพี่คุยได้
<laughs>
รถไทยก็ตายรถจักรก็ตาย
รถไทยก็ตายรถจักรก็ตาย
รถไทยก็ตายรถจักรก็ตายเขา
คนก็ถึกไม้ดีด
ขมังคนกระทุไม่ดิด
รถตู้ก็
อืม รถตู้
รถตู้กะกะเฮาแปลงมือชื่นนั่นหมดล้านแปด
ใช้พานมันหาปูประกอบเลย
รถสายพาน
แต่ก็เอารถตู้นั่นน่ะแกเป็นต้นเนี่ย
เออ
ตัวเอาไปเลย
แต่ขมังบ่มีรถแก้บัดนี้เนาะ
เอา
จำเป็นได้ไปดาว
อืมไปดาวอ่ะ
พี่น้องเอ้ย
แป้งรถตู้หมดล้านแปด
<laughs>
เม็นเพิ่นเม็นมีเป็นราคา เห็นเม็นเป็นราคาจุจุบด้าแนวไปกายนี่นี่เห็นจุบ
แม่นั่นแหละ
มันนี่น่าจังจุบเหอะอารกจะมันมีใหญ่กันนี้กับหมูปุ่นไหน
อืม ถูกนั่นแหละ
งวยละในเนี่ยเนอะงวยเด้าเงียมจะได้
มาเด้อเด้อกินเด้อนี่เด้อ อื้อ โน่นแม่เพิ่น งัดโตพี่น้องมานี่
เบื้องละเนี่ย
โอ้สองสามหัวนึงเนาะ
เบื้องเบื้องไอ้ช่าง ตัวใดเฮิรนเนี่ย
อืม
กี่ก็ไปขมัง
อืม
ก็ได้ครบเชลตัวนั้นจันทานั่นน่ะเห็น
อืม
มันว่าไปเฉลยกันเนี่ยก็ไปปะตะมือไทย
อืม
เจออัน มันว่าเฉลยกระจักอ่ะก็ไปไม่มี
<laughs>
เออมั่งเปรี้ยเนี่ยอ่ะมั่งเปรี้ยเนี่ย เจอจักกี่กระดาวแต่ได้
เออเออ
จักกี่ก็ได้
อ้าว
เนอะเนี่ย
เป็นเงียบเงียบอยู่นั่นเนาะ
ตุกของได้เฮ้ยเนี่ย แล้วนะ
บ่อยากกินหลายก็โลละโลละพันให้ซะเนาะ
ปีนี้นะ โว้ ว้าวเอ็นเอ้ย
โลละพันสองพันเออรถอันนี้เขาแห่มาเฮ็ดอิหยังปะ เขาไปเฮ็ดหยังโรงงานบ่
บ่บ้านน้องกระปาดพุ่นน่ะ
น้องกระปาดพุ่น
อืม
อ้าวเออเออโอ้ยสัมภาษณ์นางเอกเฮาก่อนเป็นจั่งใดนางเอกโอ
โอ้ยเจ้ายังพลาดอดหน้าเฮามีแต่ขี้ดิน
้ เอาขี้ดินก็สิเป็นหยังบ่โอ้ยคนงามเนาะ
ให้ให้เขา
งามแต่ ทางในสู่ภายนอก
ให้เขาเบิ่งไป
เขาคนดุคนมั่นเขามักในนี่แหละเออจังแบบเขาเจ้าจังอีตนสงสารเด้เว้าใช้บ่ดูดูโจโจ
โจ้ โอ้ยมีแต่ขี้ดินเต็มตา
อายก็อายก็โดนี่ก็ได้
มันบ่เย็นเนาะ
เอาไม่ใช่เลยจะไปเย็นอาขี่รถมาแต่พนซื้อมากับบ่เย็นแหละเว้า เมื่อจะซื้อให้กินไหม
ไฟดับมันบ่เย็น
เออเอาได้มาเย็นไฟดับหมดมือมื้อนี้
เงินบ่มีนึงได้เงินนะ
ไปใส่หมดแล้ว
ไปบุญ
ไป
ชาวชามเธอไปบุญ
ไปบุญสิได้
เอ้ย
ฮะ ไปบุญ
บุญบ้านธาตุไปเบิ่งนางธิดา
โอ้
โทษทิพย์ไปมือหนึ่งหมดล้านหนึ่ง
ไปซื้อไปสั่งคนหมดล้านหนึ่ง
ไปมือช่องหมดช่องล้าน
บ่
หืม
ไปซื้อยังหมดล้านหนึ่ง
เอาชื่อหยังเฮาบ่ได้
ฮะเฮาบ่ได้ <laughs> บ่ได้แล้วไปซื้อยังแล้วมันจังหมด <laughs> น้องสาวนี่กันเนาะ
มังดอก
<coughs> ไปกับไผไปกับหมู่บ่
เจอไปเมืองมือชื่นนั้นขอเงินน้ำมันเฮ้ยเด้อฮอลิดเงินนะ
เออ
มันเว้ากันไม่ได้เด้หมดอีหลีเด้แม่เอ้ยยังแต่เงินบาทเบอร์หนึ่งนี่ได้
<laughs> เออยังมีเงินบันใบพันบาทบ่ใบพันบาทบ่ใบห้าร้อย
พันน่ะนี่นะ
พันบ่
พัน
เอาลอง
นาวกระดังเฮ็ดได้สิไปเป็ดเตกได้บัดนี้เอาสิไปแลกอยู่ไส
แบบบิละเมื่อกี้
เออเพิ่นก็เอาแหละอยู่วิละ
ก็ยวนต้มนะก็เอา
เออ เอาให้บ่เอาเนาะ
ไป แต่มันแตะแตก
โอ้คักเนาะกอกยาจ้ะเนาะแยะคักอหลีกอกยานี่ตัดมันลำมันเมื่อวานนี่ละพักบ่วานนี่บ่ได้มา
เป็นหยังเฮ็ดตา
ดองวานนะ
อันนี้
อืม
อันนี้ก็คือกันแหละนี่ก็ได้เห็นบ่ตากระโปนี่ตาขี้ร้ายแหละนี่ก็ได้เห็น
ถึกไหม
หึ
ถึกไหม
มัน
เนื้อถือไม้อ่ะ
มันคันมันคันแล้วเก่าแล้วมันไข้เลยบาดนึงเลยเห็นบ่คือกันคนละเบื้องเลยคนขี้ร้ายให้ขี้ร้ายตื้อเนาะ <laughs> จะก็ยังเห็นท่านเห็นในตาอ้ายนี่มันมันเพเสงมันขี้ฝุ่นลายไปขี้ฝุ่นเข้าตาลายแล้วตาจนจะบอดย้อนแล้วนี่ <coughs> มันเตะบ่ได้เตะข้างได้ไหมนะ
ไหนอ่ะมันตบนะมันมันเตะ
บ่
นี่
ข้างนี้
มันตบ
อืม
เห็นได้ฟันไหมฟันแล้วมันล้ม
ล้มแล้วไม้ตัวอื่นนี่ได้กับมาเชื่อมันนี่ได้มาตบมันเออตัวอื่นนี่ได้มีแม่นได้ตัวมันบัก
ตัวอื่นนี่ บ่ทันเห็นนี่เนาะ
อืม
อยู่ทางใดไห้นั่น
นี่ให้เขาบอกช่วยเนี่ยเนี่ย
เอ
ชวนมันต้นนะ
อจนบัดคืนเลยแหละเนาะ
อืม
จักมือไปเฮ็ดเวียกบ่ได้นะ
ช่องมือ
กินข้าวได้อยู่บ่
ได้อ่ะ
ฮะ
กินข้าวได้อยู่บ่ว่ามันมันเตะแล้วฮะย่ำข้าวได้อยู่บ่
ก็ได้แต่ว่ามันมันเจ็บ
เออโอ้อันตรายได้ไหมนี่เด้
อืม
คันไม่สดไม่เฮียนี่ก็ยันมันดียันมันบาดจีกอู้ยอันเหยืองอันเหยืองอันเหยืองทางให้นี่เนาะคันบ่เฮ็ดพอบ่ได้เนาะ
เออบ่เฮ็ดบ่ได้กิน
บ่เฮ็ดไปจะกินข้าวกินน้ำ <coughs> เอาตัดเลยนะ
อึดข้าวผัดแห้งทกอี
เนาะแห้งเต็กแล้วคันคันอึด้เข้าเนาะอึดเข้าอุ่นน้ำแห้งเต็กแล้วกินนี่นะแม่นี่ฮะอะไรมันบ่เย็นบ่คักบ่
โอ ย
บ่คัก
มันบ่คักเฮ็ดได้มันจึงเย็นซะบัดนี้ไปแช่น้ำน้ำแข็งมาแต่สิได้อันไฟก็บ่มีอิหยังก็บ่มีนี่มันก็บ่เย็นแหละ
เออไฟก็ยังไม่ทันมาเนาะ
ยังได้ระดับหกโมงแลงพู้นแหละมันมา มันว่าแต่สี่โมงมันมาข้อยรู้แล้วคันมาบุรพาแล้วไฟบ่มาโลดนี่
ได้ทอมื้อนี้ได้มันดับได้
มันจำเป็น เอ้าก็เสาร์อาทิตย์มันก็ดับแหละ
เออ
มันดับให้ยัง
มันดับเฮ็ดหยังเขาเจ้าเปลงไฟตะนางอยู่พู้นอยู่บ้านปานามอยู่มหาไซอยู่ทางพู้น
เออเออเออมันอันเลย
โจะคิวเฮาน่ะ
แต่ขายไฟให้
แกล้ง
<laughs> อ้ายเยอะ
คิวเฮิดเจ้าบ่สูบบ่
อืม
น้ำมันชุบยา
<laughs> บ่ได้สูบเนาะอืมมื้ออื่นพักบ่มื้ออื่นมา
ผักเอ้ยมืออื่น
พักซะบ่คือ
ดองมืออื่น
เอาดอง ดองแล้วพัก
เอาดองกับพักอะ
อ้าวแนวนั้นนี่
อ่ะผู้เคนเขาไอ้นี่เลย
เอา
เขาไปออก
ผู้แคนบ่แม่นตอนแลงพุ่นบ่
เออมาตอนแรงพูนะ
เออ
มาบางทีก็ไปก็เพ้อจ้ะ
บางทีก็ไปบางทีก็พัก
อืมบางทีก็พัก
อืม อืมอืมอืมคือว่าได้ยินลูกชายว่ามื้ออื่นมาว่ะตอนแลงจังไปลิ้นว่ะ
อืม
มีแต่คันสมมุติดองมื้ออื่นนี่
คือดองมันยิ่งจะได้พักมืดมื้อบ้านนี้
โอ้ดองผู้ชายเนาะ
อืม
คันดองผู้ชายแล้วเขาแต่งมาแล้วแม่นมื้อสมมุติว่าเขาเอามามื้ออื่นนี่มื้อฮื้อพุ่นแหละเนาะได้กินเนาะ
บ่ได้มือแรงเลยได้
โอ้กินมื้อแลงแล้วเลย
อืมแล้วมือแรงนั่นเลยแล้วมื้อเช้าก็เลิก
แล้วมื้อแลงนี่ก็ถือว่าแล้วเลย
อืม
อืมถือว่าสำเร็จเนาะโอ้คักเนาะงามเนาะเสื้อเจ้าเนาะลิดนี่
โอ้ย
<laughs>
งาม
เออก็งามนะเสื้องามสองชุดสามชุดเนาะนุ่งซ้อนกันเจ้าบ่ฮ้อนบ่อ้ายสิย้านเป็นวินคากลางไร่กลางสวนนี่แหละ
ฮ้อนไปเลยมันแม่นจะเว้าแล้ว
ไปกับเจ้านี่ก็ได้
นุ่งลายเนี่ยมันแห้งเย็นนะบัดน้ำที่จะไปเฮืออเย็นนะ
อืม บ่ ถึงเหือนะเนาะให้เย็นเนาะมึงอ้ายนี่ก็ขี้ฝุ่นก็เดียกระดอแล้วนะอ่า
แปะไว้มาเนี่ยมาฮอดตะปันนะ
เห็นแล้วก็ ลง
แปะไว้ก่อน
อิหยังงัด
ว่ายาสิก่อนงัดก่อนเหรอ
มีแต่งัดเนาะ
อืมเต็มนี่ค่ะ
อันนี้ก็คันงัดนี่แหละก็เอาขึ้นรถมาเลยบ่นี่
เออ
เออเอาแสดงว่าเอาไปส่งจักรอบมือหนึ่งนี่จักรอบแต่จะเอาไป
ตายก็ห้าวรอบหนึ่งเห็นเต็มนี่ชิช่องเนี่ย
อืมเอาไปส่งอยู่ไสลานตัวใด
กะบ้านพุ่นน่ะ
ลานอยู่บ้าน
อืม
บ่แม่นลานอยู่นี่
บอย
หนองเหนียวนี่
บอยนะ
โอ้คนละลานฮู้เมากอกยาลาว <laughs> เดี๋ยวสิอยาก <laughs> พอดีเมาตื้อ
ดี
<laughs> อ่าโอ้ยเนาะบ่มีขาตั้งกล้องว่าอยากงัด
โตก็หาได้ละผู้คนรวยหัวมันนะมันทกกระบะกระบาย
อยากงัดมัน อลิสบ่
เออ
อยากได้บ่อลิส
ที่น้อยแหละ
ข้อยย้านแต่ลูกเจ้านั่นแหละบ่อยากเอานั่นข้อยหาให้ได้ดอกข้อยหานั่น
เอา โอ้โหหามาเกมมาจนหาว
<laughs>
แกมาจุยจุนยุบจุนจุบหอยก็มันไม่หยุดใจเลย
โอ้สิหาผู้หล่อๆให้ดอกเนาะลิเนาะเอาบ่
บ่
บ่อันนี้เห็นบ่แล้วผู้หล่อก็บ่เอาจะขมังนี่
โอ้ เอาอ่ะ
ผู้หล่อก็บ่เอาเจ้าจังบ่ทุกข์นะนี่ผู้ซั่นสิเจ้าทุกข์เอ้ยนี่ ทุกข์เฮ็ดเวียกนี่ คือว่าแล้วเนาะอาหารก็อยากกินตามใจมักเอ้ยเนาะว้าวของบ่ของหมู่บ่อยากว่าเฮ็ดอยากให้หมู่กินมันก็บ่ได้แล้ว <coughs> คิดว่าโดงอลิสซะดอกมื้อวานมื้อซืนนี่บ่แม่นเนาะ
ลองอะไร
<laughs>
ดองกับมันมีลงฮอตดองเดี๋ยวว่าเอาฉัน
บ่บ่ได้ไปเลยฮอดโดงนั่น
เอาไปทำไมไปเยี่ยมมันมา
อืมๆ
นำสัมผัสเฮิร์นนั่น
เออๆบ่ไปเนาะมีห้องส่วนตัวแห่งเต็กเนาะบ่ไปเลย
ดอ
ดอก <laughs> ว่ามีห้องส่วนตัวแห่งเต็กเลยบ่ไปใกล้เลยบ่ไปไสเลยเฮ็ดได้สิมีคู่มีคองนำหมู่ซะนี่บ่ไปลิ้นบ่ไปไสเลย
โอ้ยมียา
ฮะ บ่มี <laughs>
<laughs>
บ่อยากได้ซะบ่บ่ทันบ่ทันจะได้ผัวบ่
บ่ บ่
บ่
อืมเอา
เนี่ยเนี่ยเอ่ยมันเห็นผู้บ่าวไปลินเอเจ็บโห
เออ
บัดบัดได้และมุดหนึ่ง
บุดเดียวซื่อๆ
มุดเดียว
อันนี้ก็คือกันเนี่ยจะได้สายฟ้าแลบอันนี้ก็แป๊บๆเอาภูเลยเด้อว่ะไอ้ตุ๊กเอ้ยว่ะ
โอ้ย
มามีได้เลยวันนี้ภูหายได้ว่ะแล้ววับ <laughs> บ่ติดโต้ให้พะบ่เอาเนาะพะบ่อยากได้อลิดเอ้ยไม้ดีดเพิ่นพี่น้องเอ้ยช่วงหนึ่งช่วงบ่ได้มานั่นนี่แหละคือเอ่อชีวิตจริงของน้องเพิ่นเนาะ
มันเว้ามากาดีดน้ำตามันยังจะมีเห็นหุ่งเลยนะ
ก็แนวมันแล้วมันบัดเนาะ
อืม อืม
มันต่ำตึบใส่กระทือซ้ำซ้ำกับเขาตีมวยนั่นแหละถึงมัดนั่นแหละ
มีแม่นมันตำมันตบเห็นมันตำอ่ะโว้ยมันตายเลย
แม่นบ่
มันตบนะมันตบอย่างนี้นะ
เออ อืม
แล้วมันมิ่งเลยอ่ะ
ไม่ดี
บ่แม่นทั้งหมดดีจ้ะ
แต่มันดีมาแล้วมาตบซะนี่
เออเออเออ
เวมาใส่เนาะ ซ้ำบ่ถึกฝ่ามือนะ
ฮะ
ซ้ำบ่ฝ่ามือตบนะ
โอ้
กลัว
ย
กลัวฝ่ามือเนาะ กลัวถึกฝ่ามือเด้พี่น้อง ฝ่ามือยังบ่เจ็บซ้ำนี้
น้องมันบักบิงนะก็เต้นไป มาไปเอาคนตะบ้านนี้เอาตะบ้ามันไปเป่าเหอะเลือดแตะมันก็ รถจักรก็จนโคตร
อืม
ไปไวกันละเห็น
อืม
มีไปไวอยู่แล้วก็ลุนปุ่มอยู่เลยอะ
ตายแล้วเนาะ อีสังก็ได้ มีหมดพี่น้องเอ้ย ปีนี้ ปีนี้ปีเอ่ออลิสเพิ่นมีปัญหา เจ็บตลอดช่วงนี้ นี่งัดมาทางนี้